งบสร้างระดับพันล้าน การนำเสนอยังกับร้อยเดียว หนังเกรดแผ่นชัดๆ สวัสดีครับผมมิติการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนัง ก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Monster Trucks บิ๊กฟุตตะลุยเต็มสปีดช่างเป็นอาทิตย์ที่เงียบเหงาเสียเหลือเกินนะฮะสำหรับการดูหนังของผมเนี่ยเพราะว่าเมเจอร์บ้านผมเนี่ยไม่เอาหนังอะไรเข้าเลยนะฮะหลังจากตอนแรกเนี่ยโอ้โหเห็นหนังจะเข้าอาทิตย์นี้เยอะนะ 3-4 เรื่องเนี่ยหวังไว้ว่าจะได้ดู Sleepless อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอถึงวันเข้าแล้วเนี่ยไม่เข้าสักเรื่องเลยนะฮะเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยแหละเลื่อนไปดูในแอปพลิเคชันเมเจอร์เนี่ยก็มีแต่เรื่องนี้นะฮะที่เข้าเนี่ยตอนแรกก็คิดแล้วคิดอีกนะฮะดูดีไหมดูดีไหมนะแต่ก็เอาวะไม่มีอะไรทำก็ต้องดูนะฮะคอเป็นหนังทียังไงก็ต้องจัดนะฮะยังไงแล้วแต่ตัวอย่างมันก็น่าดึงดูดอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับเจ้า Monster Truck นี่เองนะฮะมาถึงในเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้กันบ้างนะฮะเล่าเรื่องราวของทริปเด็กหนุ่มที่กำลังเรียนอยู่ใน high school แห่งหนึ่งของเมืองแห่งหนึ่งเขาอยากจะย้ายออกจากเมืองนี้เต็มทีจึงพยายามสร้างรถบิ๊กฟุตเพื่อพาตัวเองออกจากที่นี่ไปใช้ชีวิตอิสระที่สมใจปรารถนานะครับทริปใช้ชิ้นส่วนรถยนต์เก่าๆมาประกอบเป็นรูปเป็นร่างก่อนจะพบว่ามีสิ่งผิดปกติอยู่ในรถของเขาและเมื่อเขาค้นหาก็พบว่ามันคือเจ้า monster หน้าตาประหลาดที่แอบอยู่ในรถนั่นเองนะฮะชอบกินน้ำมันเป็นอาหารซะด้วยทริปคิดอะไรสนุกสนุกเมื่อจับเจ้า monster กลายมาเป็นเครื่องยนต์ให้กับรถและได้ขับรถเจ้าบิ๊กฟุตเที่ยวอย่างสนุกสนานในเมืองของเขานะฮะแต่เรื่องดูเหมือนจะไม่ง่ายนะฮะเมื่อมีกลุ่มคนพยายามตามล่าตัวมันและครอบครัวของพวกมันนะฮะทริปจึงต้องพยายามปกป้อง monster เพื่อนของเขาให้ปลอดภัยพร้อมกับตามหาครอบครัวของเจ้า monster นี้ให้เจอก่อนที่จะถูกคนไม่ดีจับไปก่อนนะฮะทริปจะทำภารกิจนี้สำเร็จได้หรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันนะครับกับ Monster Trucks บิ๊กฟุตตะลุยเต็มสปีดมาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้สำหรับผมนะฮะก็อย่างที่คิดไว้เลยนะตั้งแต่แรกแล้วดูจบเนี่ยไม่รู้สึกถึงความสนุกและได้อารมณ์ร่วมอะไรจากหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะคิดในใจเนี่ยยังกะดูซีรีส์ทีวีฝรั่งที่มันค่อยๆเล่าเรื่องแบบอารมณ์แบบเงิบๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ค่อยรีบเนาะไอ้แค่หนังมันไม่กี่ชั่วโมงลองคิดดูถ้าหนังเรื่องนี้ทำเป็นซีรีส์คงจะดีกว่านี้นะฮะแบบว่ามีอะไรให้เล่าเยอะไงแต่พอมาเป็นหนังเนี่ยมันต้องรีบสิเฮ้ยไม่ใช่แบบ มันเหนื่อยอยู่ในโรงรถสักนานอะไรอย่างเงี้ยเลยดูแบบไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะฮะแทบไม่มีความพีคอะไรกับเนื้อหาในช่วงแรกเลยดูแบบเนิบมากแล้วแบบพอมาพีคในช่วงท้ายก็แบบแค่นี้อะไรประมาณนั้นนะสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับผมเนี่ยปัญหาหลักที่คิดว่าทำให้หนังเรื่องนี้ดูแล้วไม่สนุกก็คงเป็นการดำเนินเรื่องเนี่ยฮะผมว่าหนังเนี่ยมันมีความเป็นเส้นตรงและดำเนินเรื่องได้เชยตามสไตล์หนังเก่าๆถ้าใครเคยดูหนังเก่าๆไอ้ที่แบบประมาณว่าหนังเด็กอะไรประมาณนี้มันจะแบบอารมณ์นี้เลยแนวๆนี้สมัยนี้ส่วนใหญ่มันจะถูกเรียกว่าเป็นหนังเกรดบีไปหมดแล้วนะคือดูไปเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรกับเนื้อเรื่องแล้วยังบทก็ดูแบบง่ายๆ ง่ายๆไปหมดนะแถมดูไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันเอาใจตลาดหนังเด็กซะมากกว่าทำให้แบบผู้ใหญ่ดูนะฮะประมาณนั้นนะฮะอารมณ์ของเด็กดูหนังอ่ะมันก็แบบทั้งเรื่องมันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะฮะความผูกพันระหว่างเจ้า monster กับคนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเรื่องนี้มันดูเป็นวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนดูเนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะว่าหนังมันจะแบบในเรื่องเบาได้ขนาดนี้นะฮะประมาณนั้นนะฮะแล้วในประเด็นสำคัญที่เป็นข่าวว่าหนังเนี่ยกำลังจะเจ๊งนะฮะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะว่าหนังจะเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างถึง100 ล้านเหรียญนะฮะดูไปเนี่ยนอกจาก CG เจ้า monster ที่ดูน่ารักแล้วแบบคือแล้วนะฮะหรือพวกรถบิ๊กฟุตอะไรต่างๆที่น่าจะเผาพวกทุนสร้างเยอะเนี่ยนอกนั้นก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ามันจะเป็นหนังที่ใช้งบได้เยอะขนาดนี้นะมันแบบเหมือนเป็นหนังทุนน้อยเกรดบีชัดๆเลยอารมณ์แบบถ้าใครเคยดูหนังเกรดบีลงแผ่นเนี่ยมันจะประมาณนั้นเลยนะที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนี่ยก็เหมือนแบบเป็นจุดเด่นก็อย่างว่านะฮะ monster กับบิ๊กฟุตแค่นั้นเองนะฮะนอกนั้นเนื้อเรื่องบทอะไรเนี่ยเข้าขั้นเนี่ยหนังลงแผ่นเลยแหละพูดง่ายๆก็เสียดายเหมือนกันนะฮะที่เจ้า monster เนี่ยออกมาแบบมีความน่ารักเอกลักษณ์เหมือนพวกปลาวาฬอะไรอย่างนี้ดีนะแต่ในเรื่องเนี่ยไม่ได้ส่งเจ้า monster ตัวนี้ให้แบบโดดเด่นได้เหมือนแบบ หนัง monster อื่นๆสักเท่าไหร่เลยส่วนเรื่องนักแสดงนะฮะแต่ละคนก็ยังมีความเป็นนักแสดงเกรดบีอีกต่างหากนะฮะดูไปเนี่ยแทบจะไม่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาเลยนอกจากไอ้ตัวโกงที่แบบเป็นคนล่าไอ้วานอ่ะตรงนั้นนี่แบบไม่รู้จักสักคนนะฮะแล้วก็แบบพระเอกเนี่ยผมรู้แล้วแหละว่าทำไมพระเอกอย่างลูคัสทิลที่ได้รับบทเป็นทิปเนี่ยถึงไม่ค่อยได้รับบทนำในเรื่องอื่นสักทีนะฮะแม้จะหล่อก็จริงนะฮะแต่การแสดงในเรื่องนี้เข้าขั้นแข็งมากนะฮะเข้าฉากต่างๆในเรื่องนี้จะเห็นได้เลยว่าหลายๆซีนพี่แกเนี่ยแสดงขัดหูขัดตามากดูแปลกๆเหมือนแบบ ไม่ค่อยเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะแบบบางทีขับรถอย่างเงี้ยแบบหน้าเหวอแบบไม่เข้าอ่ะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็เอานะบ่นซะเยอะเลยสำหรับผมนะฮะ <laughs> ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะถ้าถามจริงๆเลยว่ามันห่วยไหมนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ได้ถึงกับขั้นห่วยนะก็ดูได้นะฮะดูได้เพลินๆทั้งเรื่องตลอดทั้งเรื่องแต่ถามว่ามันสนุกไหมก็ไม่ได้มีความสนุกเช่นกันนะสำหรับผมเนี่ยบทของหนังเนี่ยออกจะเอาใจพวกคนดูที่เป็นเด็กซะมากกว่าผู้ใหญ่ดูนะครับหนังเรื่องนี้มันเบาสมองสมองดูเพลินเบาสมองเบาเบาเลยประมาณนั้นเลยนะฮะคือผมบอกเลยนะฮะว่าใครจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้อย่าไปคิดถึงเหตุผลตรรกะอะไรต่างๆที่ผู้ใหญ่คิดได้นะฮะไม่งั้นมันจะไม่สนุกนะฮะขนาดผมไม่ได้คิดอะไรเลยเข้าไปแม่งยังไม่สนุกขนาดนี้แล้วถ้าคนแบบจับผิดเก่งในตัวหนังอะไรเงี้ยคงจะแบบกลายเป็นเข้าขั้นห่วยไปเลยนะก็บ่นแค่นี้แล้วกันนะฮะเอาไปเลยแล้วกัน5 เต็ม 10นะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะถ้าคิดแบบในแง่ของหนังมันก็ดูได้ไม่ถึงกับแย่นะฮะแต่มันก็อยู่ในระหว่างกลางแล้วกันนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ผมไม่ขอ spoil เอามันแล้วกันนะฮะถ้าอยากจะรู้ว่าทำไมถึงไม่อยาก spoil ก็ไปดูกันได้นะฮะเพราะว่ามันมีประเด็นที่แบบพูดถึงเยอะมากอะถ้าจะเอามาพูดนี่คิดไม่ออกอะคือแบบแต่ละเรื่องเนี่ยบางทีเราจะจำฉากที่แบบติดตาได้ใช่ไหมแล้วเอามาพูดต่อได้แต่เรื่องนี้มันแบบเหมือนมันมีฉากที่แบบน่าบ่นเยอะจัดอะก็เลยแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาบ่นดีนะฮะก็จบไปแล้วแล้วกันนะฮะกับการรีวิวหนังเรื่อง Monster Truck นะฮะชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันได้นะ channel ของผมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ก็ได้ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยและขอโทษกันไว้ก่อนนะฮะเพราะเป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านของผมเองนะฮะบ่นๆขำๆกันไปนะคลิปนี้อาจจะบ่นเยอะด้วยถ้ารำคาญยังไงก็ต้องขออภัยด้วยไว้เจอกันใหม่การรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ